อรุณสวัสดิ์ day หกค่ะทุกคน วันนี้เราตื่นสายกันหน่อยนะ ได้แบบเป็นวันพักผ่อน ไม่เรียกว่าวันพักผ่อนป่ะวะ ออก check out สิบโมงนะคะ ก็สรุปผลประกอบการของบ้านหลังนี้นะคะ อืม ด้วยความที่เรามาต่างแดนมั้ง มันก็เลยสื่อสารกับเจ้าของบ้านยากนิดนึงอ่ะ คือถ้าไปโรงแรมมันสบายไง มันมีปัญหาอะไรมันก็แจ้ง reception ได้นี่ใช่ไหม เออ แต่พอมาบ้านแบบเนี้ย มันแบบมันติดต่อยากอ่ะ หรือว่ามันมีปัญหาอะไร คือมันไม่มีคนมาคอย standby ดูแลอะไรเงี้ย เวลาเช็คเช็คอินก็คือกดรหัสหน้าบ้าน check out ก็คือคืนกุญแจกดรหัสใส่กล่องหน้าบ้านอะไรเงี้ย คือตอนแรกว่าโอ้ดีมากเลยสภาพบ้านมันดีมากเลยทุกคน แต่ว่าพอมาอยู่จริงๆแล้วก็รู้สึกว่า อืม ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน ยังไม่ให้เต็มร้อย <laughs> แล้ววันนี้นะคะ นี่ คุณฟูจิก็คือออกมาเมื่อตอนเช้านิดหน่อยนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีเมฆ เยอะแหละ วันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอไหม เดี๋ยวจะขึ้นกระเช้าไปหาคุณฟูจิดูนะคะว่าคุณฟูจิจะโผล่มาตอนนั้นหรือเปล่า ขอให้ได้เจอกันหน่อยแล้วกันนะ มารอบนี้สามปีเนี่ยไม่ได้เจอกันเลย อ่ะไปเดี๋ยวเราอาจจะเอากระเป๋าไปเก็บที่ล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็ไปขึ้นกระเช้ากัน เพราะว่าเมื่อวานเรายังไม่ได้ขึ้นกระเช้า แล้วเดี๋ยวจะไปกินของอร่อย ที่การอยากกินมานานสามปี ขอให้ยังขายอยู่นะ ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วไม่ขายนี่คืองอนเลย ขอให้ยังขายอยู่เพราะอยากไปกินมันหวานนะคะ อยากไปกินโมจิ อยากไปกินไก่เทริยากิ อยากไปกิน soft cream ไป เดี๋ยวไปเจอกันบนกระเช้าเลยค่ะ นี่ค่ะเรามาถึงแล้วที่ขึ้นกระเช้า ทุกคนเอาจริงๆไม่มีคิวเลยนะคะ ตอนนั้นที่การมาคิวยาวไปไปถึงข้างล่างนู้นน่ะเนาะ แต่รอบนี้คือขึ้นได้เลย ไปไปขึ้นกระเช้ากัน โหแต่พอมันไม่มีคิว มันก็เดินดุยดุยดุยมาเลย อ๋อ จะมีคิวตรงทางขึ้นตรงนี้นิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เยอะอยู่ดีอะ โอ้ยทุกคนเหนื่อยวะ ถึงแล้วค่ะทุกคนถึงข้างบนแล้ว นี่นะคะ เป็นวิวด้านบน
ตรงนี้ก็สวยเอาตรงนี้ก็
คนไม่เยอะเท่าไหร่ รอบนั้นที่มาคือ คนเยอะมาก รอบนี้น่าจะพอได้ถ่ายรูปบ้างนะ แล้วก็คุณฟูจิก็คือ โผล่มาให้เห็นนะคะ ไม่มีเมฆเท่าไหร่ เห็นอยู่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณฟูจิ ถึงแล้วค่ะ สวัสดีคุณฟูจิ เหมือนรอบนี้เขามีแบบมีทางเดินให้ลงไป ด้านล่างด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวกาขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เพราะว่ามาเมื่อวานไม่เจอ วันนี้ได้เจอคุณฟูจิแล้ว เย้
หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว สิ่งสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้เลย ก็คือการกินของอร่อยๆบนจุดชมวิวนี้ค่ะ นี่คือความตั้งใจของการเลยนะคะ กับการกลับมาที่ฟูจิครั้งนี้ เพราะว่าคิดถึงขนมอร่อยๆ แล้วก็ไก่เทอริยากิ แต่ด้วยความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ ทำให้ไมค์ในช่วงนี้ของการอ่ะมันไม่ติดนะทุกคน กาก็เลยจะมาพากย์ให้ทุกคนฟังแทนนะคะ รอบนี้ที่มาเนี่ยไม่มีไก่เทอริยากิ แต่จะมีเป็นเหมือนข้าวเหนียวหมูอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นไม้ๆนะคะ ก็พอแทนกันได้ แต่การเสียดายมากเพราะการอยากกินไก่เทอริยากิมากเลยทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือการว่ารอบนี้อร่อยกว่าคราวที่แล้วที่การมากินด้วยนะ ก็คือตัวโมจิย่างที่ราดซอสถั่วซอสซีอิ๊วอะไรสักอย่างอะค่ะ อันนี้อร่อยมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูใหม่ที่การเพิ่งเคยได้เห็นในรอบนี้นะคะ ก็คือเหมือนมันเป็นแป้งแล้วก็ข้างในมันมีไส้แล้วก็เป็นไส้แกงกะหรี่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่การประทับใจที่สุดก็คือตัวโมจิแล้วก็ตัวข้าวเหนียวหมูทุกคนอร่อยมาก แล้วเราก็ตบท้ายด้วยไอติมนะคะ ฟินสุดๆ เอาเป็นว่าขึ้นมาบนจุดชมวิวนี้ห้ามลืมกินของพวกนี้เลยนะ อร่อยทุกอย่าง ราคาก็ประมาณหนึ่งนะคะ ก็ไม่ถูกไม่แพงนะคะ
นี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ ซอฟครีมน้องกระต่าย แต่ว่าเอาจริงตัวน้องกระต่ายอาการเฉยๆนะก็รู้สึกมันเหมือนมันเป็นแป้งแบบกรอบๆปกติ แต่ตรง soft cream อร่อย อืม ละมุน อันนี้มันจะแบบนมๆหน่อยนะทุกคน จะไม่ออกวานิลาเท่าไหร่อ่ะอืมแต่มันจะออกไปทางนมๆอ่ะสตรอเบอรี่อร่อยเหรอ
ที่เป็นสตรอเบอรี่อันนี้คือแบบผสมมา
อืมเป็น two-tone
คือมันจะมีเลือกสามรสใช่วานิลา ก็จะได้กระต่ายใช่ป่ะแล้วก็
อืม
เป็นตามฤดูกาลก็คือตอนนี้เป็นสตรอเบอรี่แต่ก็คือ
อืม
วานิลาผสมตามฤดูกาลก็คือวานิลาสตรอเบอรี่อร่อยอร่อย
อืม ขึ้นมาข้างบนอะเลือกกินเอาเลย อะไรก็ได้ ขอตัวไปกินก่อนน้ำมูกไหลย้อยเวอร์ ไปแล้ว แกนี่ค่ะ อันนี้เป็นโซนเหมือนมันจะเป็นโซนใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคราวที่แล้วการมามันไม่มี เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนว่ามีอะไรยังไงบ้าง โอ้นี่ก็สวยอยู่นะ อ๋อชิงช้าอยู่ทางนู้นจะมีชิงช้าให้นั่งถ่ายรูปแต่ต้องต่อคิวแบบเยอะมากเลยทุกคน <laughs> แล้วพอขึ้นมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเจอเซเลอร์มูน <laughs> เฮ้ยแต่ข้างบนนี้นี่ถ่ายแล้วสวยแน่ๆเลยอะถ้าใครมาถึงแล้วมาถ่ายข้างบนก็ได้นะ วิวดีมาก สรุปก็คือตรงนี้ไม่ใช่โซนใหม่แต่ตอนที่การมามันน่าจะปิดนะคะแต่โซนใหม่ที่แท้จริงอะคือนู่น ที่มีชิงช้าตรงนู้นนะคะซึ่งก็มีคนต่อแถวเยอะมาก <laughs> แต่ก็เห็นพี่นิน
ครับครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ผู้ร่วมทริปของเราเองค่ะ <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกลับโตเกียวกันนะคะทุกคนแล้วก็หลังจากนี้จะเป็น free day แล้วเอ้ยยังไม่ free day นี่หว่าสำหรับฟูจิก็ไปแล้วบ๊ายบาย อะไรวะเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้าเลยนะคะสำหรับฟูจิก็คงจะมีประมาณเท่านี้แหละ ไปแล้วนะ
โอ้ยาก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม
เอาล่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้การเกิดภารกิจใหม่ ในโตเกียวนะคะก็คือ อ่ะเท้าความก่อนละกันคือการอ่ะลืมอะแดปเตอร์ไว้ที่โรงแรมที่ชินโอคุโบะนะคะตอนแรกก็แบบเมลหาโรงแรมแล้วว่าเออเนี่ยแบบคุณเห็นเอ่ออะไรนะเห็นอะแดปเตอร์ไหมแบบฉันลืมไว้ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เมลกลับมาบอกว่าเอ้ยเขาไม่เจอเลยเราเอาเอาแล้ว แล้วเป็นอะแดปเตอร์ของแท้ด้วยอ่ะแต่ก็อ่ะตัดใจไปแล้วแต่ก็แบบเมลกลับไปนะว่าแบบเออมันวางอยู่ตรงหัวเตียงตรงนี้ตรงนี้นะลองแบบเช็คให้อีกรอบได้ไหมเขาก็เมลกลับมาใหม่ในวันนี้นะคะว่าเออเขาเจอแล้วแล้วเขาเก็บไว้ให้ที่ reception นะ ทีนี้เราก็กลับมาจากฟูจิใช่ปะเราก็ต้องเข้าอูเอโนะไปไปนอนโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งกันการก็เลยอาสาไปเอาอะแดปเตอร์นะคะเพราะว่าคนอื่นจะได้ไม่ต้องรอเรานานนะเพราะว่าปรัชญาคุณผู้ชายของเราเนี่ยเขาเป็นคนจอง โรงแรมที่อูเอโนะไว้แล้วเขาต้องไปเช็คอินให้ทุกคนใช่ไหมถ้าแบบมาแวะที่นี่แล้วแบบทุกคนต้องรออีกเขาแบบถือของพลุงพลังอ่ะเออการก็เลยแบบมาเดี๋ยวการจะเป็นคนกลับไปเอาอะแดปเตอร์ที่โรงแรมที่ชินโอคุโบะเอง <laughs> แต่ทีเนี้ย ทางลงมันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> เออได้แหละมาคนเดียวอ่ะแกนี่เป็นแบบ คนเดียว
まもなくに
ครั้งแรกในชีวิตที่ญี่ปุ่น
新宿渋谷方面行きが参ります。
มาดูกันว่าจะรอดไหมนะจะรอดแบบไปถึงอุเอโนะหรือเปล่า
危ないですから黄色い点字ブロック。
โชคดีนะที่ที่ชินโอคุโบะมันแบบ เป็นสถานีไม่ใหญ่อ่ะ นี่ทุกคนก็มาถึงแล้ว โรงแรมที่เรานอน <laughs> รอยัลโฮเทลชินโอคุโบะนะคะ เฮ้ย วันตอนนี้ราคา เก้าพัน เยนด้วยนะ ตอนเรามานอนเมื่อไม่กี่วันเมื่อคืนไหนคืนเดียวเอง ราคาลงเหลือ เก้าพัน นะคะ งั้นแสดงว่า <laughs> น่าจะเป็นช่วง low season ไม่มีคนจองแน่เลยเว้ย ตอนการนอนนี่คือ หนึ่งหมื่น นะอะ ไปดูกันว่าอะแดปเตอร์ยังอยู่ไหม Excuse me, I forgot my adapter. Room two zero three. Yes, Pronto. <laughs> Okay, thank you so much. Bye bye. ได้มาแล้วค่ะทุกคน ขอยืนพักเหนื่อยแป๊บนึง โอ้ยภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้เราแบบว่าพูด translate แต่ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปให้เราไปโอเอโนะกัน เอาล่ะ อันเนี้ยยากสำหรับการและ เพราะว่าเป็นทางที่ไม่เคยไป คือทางเนี้ยมันเราเคยมาแล้วไง ได้แหละ เดี๋ยวเปิดแมปเอา ไป ตามเขาไปที่โอเอโนะกัน เย้ ได้แล้ว ทุกคนเราถึงโรงแรมแล้วในที่สุด เย้ ก็คือ เส้นทางเนี่ยดูแล้วฉันเดินมาคนเดียว เมื่อกี้คือเห็นป้ายโรงแรมนะแต่หาซอยเข้ามาไม่เจอเว้ยแล้ว GoPro ก็ดับอีกอะไรก็ไม่รู้ในชีวิตฉัน แต่ตอนนี้คือถึงโรงแรมแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงนะเดี๋ยวต้องเดินต่อไปอีกนึงค่ะ งอแงเวอร์และนี่ก็คือโรงแรม ที่เรา พักในคืนนี้ ใช่ไหมวะนี่เจอแล้ว <laughs> เจอแล้ว
เป็นไง
โอ๊ย
ไม่ยาก
ไม่ยากแต่ว่าอีตอนอีตอนจังหวะเดินลงสะพานมา คือเพลงขึ้นเลยบอกฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันมืดแล้วแล้วมันไม่มีคนเลยเว้ย แกมันน่ากลัวมาก คือมันเหมือนในซีรีส์ฆาตกรรมที่เราชอบดูของเกาหลีอะที่มันแบบ โดนฉุดไปแล้วแบบไปไหนไม่รู้อะอย่างนั้นอะ mission นี้ก็ในที่สุดก็สำเร็จ เราถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน
ไป
โอ้ย
ขึ้นห้อง
ขึ้นห้องค่ะ ไปเก็บของนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันโอ้ เก่งมาก ทุกคนเก่งมาก และนี่ก็คือ โรงแรมที่เราพักในโตเกียวนะคะ เป็นเวลา ประมาณกี่คืนนะพี่ติสี่คืน โอ้โหสี่คืนเลยนะ เราจะไม่ย้ายไปไหนแล้วนะคะ ก็คือจะแบบอยู่ในโตเกียวนี้ยาวๆเลย ไปดูกันว่าห้องจะเป็นยังไงบ้าง ปื๊ด ต้องเสียบคีย์การ์ดก่อนนะ นี่ โอเค เหมือนใน YouTube ที่เราดูมาเลย <laughs> ห้องเล็กมากนะคะเนี่ย กระเป๋าสองใบไม่พออะวางไม่ได้อะแบบเขาเรียกอะไรนะเปิดไม่พออะเนี่ยค่ะทุกคนนี่ก็เป็นประตูห้องละ เราต้องถอดรองเท้ากันตรงนี้ แต่โอเคนะแบบสภาพห้องอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลย ไปดูห้องน้ำดีกว่านี่คือห้องน้ำใช่ไหม ชึบ ห้องน้ำเปิดยังไงอะเปิดไฟอันนี้ก็เป็นวิวจากโรงแรมของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนแต่เมื่อกี้เปิดไฟห้องน้ำไม่ได้ครับ หาที่เปิดไม่เจออะอยู่ไหนเนี่ยทุกคนเห็นเห็นห้องน้ำไหมมืดตึ๊บ ทุกคนดู เข้าห้องไม่ได้ กระเป๋า กระเป๋าติด โอ๊ย เออ อ่ะ นี่คือห้องน้ำนะคะ ก็ประมาณนี้มีอ่างเล็กๆนะคะ โอเค เรามาจบคลิปก่อนดีกว่า เราต้องไถกระเป๋ามาทางนี้ก่อนนะคะ ห้องไม่พอเวอร์ ห้องเล็กมาก ราคาเท่าไหร่นะพี่ติ คืนละ สองพัน กว่าบาทนะคะ สองพันแปดร้อย ด้วยนะ ประมาณเกือบ สามพัน บาทเลย ก็นะ ตามสไตล์โรงแรมในโตเกียวเนาะ ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ หนึ่งวันที่ยาวนาน ยาวๆ จากฟูจิมาจนถึง เอ่อ อุเอโนะโตเกียวนะคะ การขอไปหาอะไรกินก่อน ตอนไปกินนะก็เดี๋ยวคงจะถ่ายมาให้ทุกคนดูนั่นแหละ แต่ก็ขอลองขอจบปิดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันยังไงกันต่อ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง อาจจะไปต่อที่ อี พี หน้าเลยหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ ไปแล้ว สำหรับ mission พิเศษที่งอกขึ้นมาก็ถือว่าสำเร็จนะคะ เย้
หลังจากที่เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วที่โรงแรมนะคะ เราก็ออกมาหาอะไรกินกันที่ตลาดอเมโยโก วันนี้เนี่ยคนเยอะมาก ร้านที่การอยากไปกินก็คือคนเต็มไปหมดเลยนะคะ รอไม่ไหว เพราะว่าเราก็หิวมากอีกเช่นกัน ก็เลยมาได้ร้านด้งร้านหนึ่งแถวๆตรงทางเข้าค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ว้าวมาก หลังจากกินกันเสร็จแล้วนะคะ การก็อาจจะต้องขอไปพักผ่อนก่อน เพื่อเตรียมแรงและกำลังสำหรับวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กันหนึ่งวันเต็มๆเลยค่ะ นี่เป็นการไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกของการเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยการไม่ได้เข้าดิสนีย์แลนด์ก็ไปดีดีซีรอบนี้ก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ มาดูกันว่าดิสนีย์แลนด์จะถูกใจกันหรือเปล่า หรือว่าการจะชอบดิสนีย์ซีมากกว่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราดูกันที่ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ใกล้จะถึงพัน sub แล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ เจอกันที่ อี พี หน้านะคะ